การหาค่าคงที่ของเศษส่วนย่อยแบบนี้ทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหนะฮะอันนี้เราจะใช้วิธีของการเทียบสัมประสิทธิ์นะฮะอ่าเริ่มต้นนะครับอันนี้ก็เรารู้ว่ามันมี x กำลังหนึ่งนะครับตัวนี้มันเป็นผลต่างกำลังสองนะครับนะมันคือ x กำลังสองลบหนึ่งกำลังสองใช่ไหมหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองมีสูตรว่าหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราจะแยกเป็น x นะฮะลบกับหนึ่งนะหน้าคือ x หลังคือหนึ่งนะครับ กับ x บวกหนึ่งไปนะครับ โอเคนั้นมันจะมีทั้งหมดสามฟังก์ชันนะครับนะส่วนของเรามีสามตัวด้วยกันคือส่วน x ส่วนด้วย x ลบหนึ่งแล้วก็ x บวกหนึ่งเอาไปใส่ a b c นะครับ อ่าโอเคจากนั้นเราก็หาคอรนอนะฮะคอรนอคือสามตัวนี้คูณกันนะครับสามตัวนี้คูณกัน ไอตัวนี้สามตัวนี้คูณกันก็คือตัวนี้แหละนะครับ x คูณ x กำลังสองแล้วลบกับหนึ่งกำลังสองนี่แหละนะครับ คราวนี้เวลาเราจะหาค่า c โดยใช้วิธีการเทียบสัมประสิทธิ์ทำยังไงนะครับ ก็วางขวาก็เป็น x กำลังสองบวกกับ สี่ x นะฮะแล้วก็ลบกับสามหารด้วยเหมือนเดิมครับ x คูณ x ลบหนึ่ง x บวกหนึ่งไปนะครับ โอเคก็วิธีการนะครับก็คือเราถ้าเราต้องการหาว่า a ของเราคืออะไรนะครับก็เริ่มต้นจากส่วนคือ x เอาไปหารนะครับ ก็ปิดปิด x ไว้ปึ้งเหลือเท่าไหร่นะฮะเหลือเท่าไหร่ไปคูณ a นะครับ ได้ a คูณกับอะไรครับ x บวกหนึ่งกับ x ลบหนึ่งไปนะครับ บวกกับ b นะครับ b ของเราคือส่วนของเราคือ x บวกหนึ่งใช่ไหมปิด x บวกหนึ่งปั๊บเหลือ x กับ x ลบหนึ่งไม่คูณซะ x คูณกับ x ลบหนึ่งไปคูณ แล้วบวกกับ c นะฮะ c ของเราคืออะไรครับ x ลบหนึ่งใช่ไหมก็ปิด x ลบหนึ่งไป เหลือ x คูณ x บวกหนึ่งคูณกับ c ครับ x คูณกับ x บวกหนึ่งคูณกับ c โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ดูครับว่าเออส่วนเท่ากันตัดทิ้งแล้วนะฮะเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นอ่าเดี๋ยวจัดรูปนิดนึงอันนี้กระจายเข้าไปนะครับเป็น x กำลังสอง x คูณลบหนึ่งได้ลบ x นะหนึ่งคูณ x ได้บวก x หนึ่งคูณลบหนึ่งก็กลายเป็นลบหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่าตัวนี้หักล้างกันไปเหลือ a คูณ x กำลังสองลบหนึ่งนะฮะ บวกกับ b อันนี้คือ x กำลังสองนะฮะกระจายไปเป็น x กำลังสองลบกับ x นั่นเองนะครับอ่าบวกมาเหมือนเดิมนะครับ เสร็จปุ๊บนะฮะบวกกับ c อันนี้คูณ x เข้าไปนะครับก็เป็น x กำลังสองบวกกับ x นั่นเองนะครับ อ่ะจากนั้นเราก็เริ่มต้นจากเท่ากับใครจากเท่ากับสัมประสิทธิ์ข้างบนนี้ครับนะ สี่ x กำลังสองเดี๋ยวเราจะมาเทียบสัมประสิทธิ์นะฮะอันนี้แก้เป็นบวกสามนะฮะมันเป็น สาม x นะครับ อ่าลบสามไปนะครับ อ่ะสัมประสิทธิ์ที่มี x กำลังสองคืออะไรอ่ามี a นะฮะ a x กำลังสอง b x กำลังสองใช่ไหมอ่าแล้วก็มี c ด้วยนะ a b c บวกกันได้เลขได้เลขสี่นะครับเป็นสมการที่หนึ่ง สมการสองนะครับกำลังหนึ่งมีให้อ่านี่คือ b นะฮะลบ b bx กับบวก c นะครับจะเท่ากับอะไรสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังหนึ่งก็ได้สามไปเป็นสมการที่สอง ค่าคงที่ล่ะอ่ามีไหมมี a a คือลบ a นะครับ มีไหมฝั่งนี้ไม่มีลบ a นะฮะอ่าก็จับเท่ากับใครครับจับเท่ากับลบสามไปเลย เอาลบหนึ่งหารตลอดนะฮะลบหารลบเป็นบวกนะครับนะลบหารลบเป็นบวกได้บวกสามนะครับ เมื่อเราได้ a เท่ากับสามก็สามารถไปแทนค่าในสมการที่หนึ่งได้เลยนะฮะจากสมการที่หนึ่งนะครับสามบวกกับ b บวก c เท่ากับสี่ ดังนั้น b กับ c บวกกันได้อะไรก็เอาสามไปลบกับสี่เหลือเลขหนึ่งเป็นสมการที่สามซะ นี่คือสมการสามนี่คือสมการที่สองใช่ไหม สังเกตสมการที่สองมันติดลบ b นี่มันบวก b ก็ถ้าจะหักล้างกันก็คือจับมาบวกกันเครื่องหมายต่างกันจับบวกกันนะครับเอาสองบวกสามไป นะ b กับลบ b ตัดไป c กับ c บวกกันได้สอง สี่ สามกับหนึ่งบวกกันได้สี่นั้น c เดียวนะครับก็เลยตอบเลขสองไปนะครับอ่า ได้ c ได้ a แทนค่าหา b ได้ไหมได้นะฮะจะแทนค่าสมการที่ ที่สามก็ได้อ่ะ นั้น b บวกกับสองเท่ากับหนึ่งนะฮะ b เดียวตอบอะไรฮะน่าจะเป็นลบหนึ่งไปนะฮะโอเค ตอนนี้เราได้ a b c โอเคประมาณนี้